ส้มเน่าเอาอีกแล้วค่ะ รอบนี้โดนกกตสั่งดำเนินคดีอาญาอีกเจ้าแล้วค่ะ นายชวาหรือว่าสสส้มเน่าเขตสามจังหวัดชลบุรีค่ะ โดนในข้อหายื่นค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งไม่ตรงตามความจริง โอ้โหเอาอีกแล้วคนดีของส้มเน่า ล่าสุดค่ะ กกตพบว่าหลังจากการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมปี หกหก เนี่ย มีการใช้จ่ายเงินไปจำนวนหนึ่ง แต่ที่แจ้งไว้เนี่ยมันอีกจำนวนหนึ่งค่ะ แล้วบัญชีรายรับรายจ่ายในการเลือกตั้งเนี่ยก็ไม่ถูกต้อง โอ้ยดูสิคะพรรคพรรคนี้ เรื่องแค่นี้เนี่ยทำให้โปร่งใสยังทำไม่ได้เลย ไม่ต้องมีปัญญาไปตรวจสอบพรรคไหนเขาหรอกค่ะ ไอ้พรรคฝ่ายค้านไร้ประโยชน์ บอกเลยนะคะ เป็นพรรคฝ่ายค้านที่ไร้ประโยชน์สุดๆ เบลล่าอยากจะให้มันโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกับการเมืองไทยอีกตลอดชีวิตไปเลยค่ะ ถ้าใครคิดเหมือนเบลล่าก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้เบลล่าด้วยนะคะ